ในฐานะที่ผมเป็นพิธีกรแล้วก็มีโอกาสได้คุยกับคนมาเยอะมากนะครับทั้งในเรื่องของปัญหาชีวิตปัญหาการงานหรือแม้แต่ปัญหาเรื่องของผมร่วง ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งซึ่งเจอกับปัญหาผมร่วงอยู่อย่าคิดว่ามันคงเป็นเรื่องธรรมชาติมั้งและบางทีการที่คุณคิดแบบนี้อาจจะเป็นเพียงแค่เพราะว่าคุณยังไม่เจอผลิตภัณฑ์ที่ใช่หรือคุณยังไม่เจอสิ่งที่มันเป็นคำตอบให้กับคุณเท่านั้นเอง Havilah เนี่ยทำให้ผมรู้ว่าจริงๆแล้วแค่เราเปลี่ยนแชมพูอ่ะมันก็สามารถทำให้สุขภาพของเส้นผมหรือแม้แต่หนังศีรษะดีขึ้นได้จริงๆและสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดก็คือมันเป็น fresh herbal หรือว่ามันเป็นสมุนไพรสดแปลว่ามันเป็นธรรมชาติไม่คันไม่มันรวมถึงไม่อุดตันรูขุมขนบนหนังศีรษะแล้ว Havilah เนี่ยเขาบอกว่านี่ลดการหลุดร่วงแต่จริงๆแล้วยังช่วยเรื่องของการงอกใหม่ของเส้นผมด้วย
หลายคนถามหนุ่มค่ะว่าผมเยอะขนาดนั้นเนี่ยเคยมีปัญหาผมร่วงด้วยเหรอ มีค่ะ ตอนแรกสุดเลยนะหนุ่มบอกเลยว่ามันกลุ้มใจก่อนว่าเอ๊ะฉันจะต้องหาผลิตภัณฑ์อะไร หาทุกวิธีค่ะ จนวันหนึ่งหนุ่มมารู้จักกับ Havilah ค่ะ เขาเป็น Fresh Herbal ค่ะ หรือว่าสมุนไพรสด หลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าสมุนไพรไทยเหรอ แต่บอกเลยว่าหนุ่มแหม่มเปลี่ยนใจ เปลี่ยนจากความไม่ศรัทธามาเป็นความศรัทธา เพราะว่าหนุ่มใช้ Havilah แล้วหลงรัก หลังจากที่หนุ่มใช้ผลิตภัณฑ์ Havilah ทุกตัวอย่างต่อเนื่องนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ผมที่หลุดที่ร่วงเนี่ยลดลงตามลำดับ รู้สึกได้เลยค่ะว่าทั้งเส้นผมและหนังศีรษะสุขภาพดีเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าถ้า Havilah ใช้แล้วไม่ดีจริงหนุ่มแบบไม่มาพูดให้หรอกค่ะ
คนที่ผมบาง คนที่ผมร่วง สิ่งที่เขาต้องเจอต้องรับมือ ไหนจะต้องแคร์สายตาของคนรอบข้าง บางครั้งมันก็ไม่อยากที่จะออกไปเจอใครต่อใคร ผมรู้จัก Havilah เพราะว่ามีเพื่อนๆแชร์เรื่องราวของคนที่ใช้จริงแล้วเห็นผล ผมก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ ผมรู้สึกชอบตรงที่เขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเปลี่ยนชีวิตคน เพราะว่าเรื่องของผม มันเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งได้เลยครับ ผมลองแล้วรู้สึกว่ามันก็เปลี่ยนชีวิตผมเช่นกัน จากผมที่หลุดร่วง มันก็กลับเป็นว่าดีขึ้น ผมว่าสิ่งสำคัญของ Havilah และเป็นจุดเด่นของเขาก็คือ Fresh Herbal หรือว่าสมุนไพรสด มันทำให้ทั้งหนังศีรษะทั้งผมดีไปด้วย เพราะมันมาจากธรรมชาติล้วนๆครับ